วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูสปาเกตตี้ครับ ขายถ้วยละ สิบห้า บาท หรือจะขายถูกกว่านี้แพงกว่านี้ก็ได้แล้วแต่กำไรที่พอใจ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่การทำตัวซอส ใส่เนยจืด หนึ่ง ช้อนโต๊ะลงไปในกระทะ สามารถเปลี่ยนจากเนยเป็นน้ำมันได้ ตามด้วยหอมใหญ่ครึ่งลูกสับหรือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ วันนี้ป้าได้หอมใหญ่มาถูกนะคะ ลูกเบ้อเริ่มเลย ห้า บาทเอง ใครซื้อลูกเล็กมาใส่เต็มลูกก็ได้นะคะ เขียวเขียวที่ด้ามพายไม่ได้ขึ้นรานะคะ มันเลอะสีผสมอาหารสีเขียวแล้วล้างไม่ออก ใช้ไฟกลาง ผัดผัดผัดจนกระทั่งได้กลิ่นหอมๆโชยออกมา ใส่เนื้อไก่บดหรือสับละเอียดลงไป หนึ่งร้อย กรัม ตัวไก่อันนี้ป้าซื้ออกไก่มาบดเองนะคะ เพราะถ้าซื้ออกไก่ที่บดแล้วมันจะโลละ เก้าสิบแปด บาท แต่ถ้าซื้ออกไก่ที่มันยังไม่บดมันโลละ เจ็ดสิบแปด บาทเอง ถัดมาใส่น้ำลงไป สามร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ตีๆคนๆให้ไก่แตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆเนื้อไก่จะได้กระจายตัวไปทั่วๆซอส เพราะเราใส่ไก่น้อยอะนะ ผัดผัดผัดคนคนคนจนกระทั่งไก่สุก เติมน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผงปรุงรสไก่ครึ่งช้อนชา ซอสมะเขือเทศ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ซอสมะเขือเทศป้าใช้ของโรซ่าแบบถุงนะคะ ต้นทุนมันจะได้ถูกหน่อย ผัดผัดคนคนจนกระทั่งเดือด สุดท้ายใส่ออริกาโนลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือว่า สาม กรัม ออริกาโนควรจะใส่นะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ตัวออริกาโนหาซื้อไม่ยากแมคโครมีขายห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีขาย เมื่อใส่ออริกาโนลงไปแล้วคนคนคนจนกระทั่งซอสเดือดอีกครั้งปิดเตา พักในส่วนของซอสไว้ก่อน ถัดมามาเตรียมตัวเส้นกัน เส้นสปาเกตตี้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้คลิปนี้ใช้ตัวนี้ การต้มเส้นนำน้ำใส่หม้อตั้งไฟจนกระทั่งเดือดปริมาณน้ำที่ใช้กะกะเอานะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยตามด้วยน้ำมันพืชอีกนิดหน่อย ใส่เส้นสปาเกตตี้ สองร้อยห้าสิบ กรัมลงไปต้ม ในคลิปเส้นมันจะดูน้อยกว่าความเป็นจริง เนื่องจากว่าป้าแบ่งต้ม เพราะหม้อมันใบเล็กอะนะ แต่ว่าอยากโชว์หม้อสวยๆ เมื่อใส่เส้นลงไปแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เส้นที่มันอยู่ในน้ำนิ่มลงนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆดันเส้นทั้งหมดให้จมลงไปในน้ำ ต้มเส้นเป็นเวลา แปดถึงสิบ นาทีหรือจนกระทั่งสุกนิ่มตามต้องการถ้าไม่แน่ใจว่าสุกนิ่มหรือยังก็ลองเอาขึ้นมาสักเส้นหนึ่งแล้วชิมดูนะคะ ถ้าได้ระดับที่ต้องการแล้วก็ยกลงจากเตา เทน้ำออก จากนั้นนำเส้นไปแช่น้ำที่อุณหภูมิห้องสักครู่เพื่อให้เส้นหายร้อน นำเส้นที่หายร้อนแล้วมา ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย คลุกเส้นกับน้ำมันพืชให้เข้ากัน ต่อที่การบรรจุใส่แก้ว ในการเสิร์ฟป้าจะใช้แก้วขนาด หก ออนซ์ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแก้วแบบนิ่มนะแพ็คนี้ ห้าสิบ ใบ สิบเจ็ด บาท ย้ำนี่คือแก้วแบบนิ่ม ใครอยากได้แก้วแข็งหน่อยใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้นทุนก็จะสูงขึ้น ถ้าจะใช้แบบนี้คิดต้นทุนใหม่กันเอาเองด้วยนะ ในการบรรจุเส้นและซอสลงไปในแก้ว เส้นและซอสจะต้องไม่ร้อนแล้วนะคะ เพราะว่าแก้วตัวนี้ไม่เหมาะกับของร้อน ใส่ผักลงไปรองด้านล่างเล็กน้อย ไม่ต้องกดผักนะคะ ให้เขาดูฟูๆนูนๆขึ้นมา น้ำเส้นที่ต้มแล้วมาแบ่งใส่แก้วทั้งหมด สิบสอง แก้ว แต่ละแก้วเนี่ยจะมีน้ำหนักเส้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กรัม ใครอยากให้เส้นเยอะๆ จะแบ่งเส้นใส่แค่ สิบ แก้วก็ได้ เดี๋ยวมีคิดต้นทุนให้ดูเปรียบเทียบกันค่ะระหว่างแบ่ง สิบ แก้วกับแบ่ง สิบสอง แก้ว ตอนใส่เส้นก็ไม่ต้องกดนะ เส้นมันจะได้ดูพูนๆเยอะๆ น้ำซอสที่เตรียมไว้มาตักใส่แก้ว ถ้าอยากได้น้ำหนักซอสต่อแก้วที่แน่นอนแนะนำว่าให้จับซอสที่ได้ชั่งน้ำหนัก ถ้าจะแบ่งใส่ สิบ แก้วก็ให้เอาน้ำหนักซอสที่ได้หารด้วย สิบ ถ้าจะแบ่งใส่ สิบสอง แก้วก็ให้เอาน้ำหนักซอสที่ได้หารด้วย สิบสอง ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะซอสที่ได้เนี่ยเขาจะออกหวานๆ ตัวซอสจะไม่ได้ข้นมาก ป้าทำรสชาติแบบที่เด็กๆส่วนใหญ่จะชอบอะนะคะ อาจจะไม่ใช่รสชาติแบบต้นตำรับ ใครชอบอะไรที่จัดจ้านกว่านี้สามารถปรุงเพิ่มเองได้เลยนะ ด้านบนแก้วสามารถเพิ่มท็อปปิ้งลงไปได้ อย่างวันนี้ป้าจะเพิ่มไส้กรอกทอดลงไปนิดนึง หรือจะใช้เป็นพวกโบโลน่าไข่นกกระทาแฮมอะไรแบบนี้ก็ได้ ถัดมาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบตัวซอสจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อสูตร ต้นทุนวัตถุดิบเส้น สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบซอสแล้วก็เส้นรวมกัน หกสิบเจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ ถ้าแบ่ง สิบ แก้ว ต้นทุนวัตถุดิบซอสแล้วก็เส้นรวมกันจะอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อแก้ว ถ้าแบ่ง สิบสอง แก้ว ต้นทุนวัตถุดิบซอสแล้วก็เส้นจะอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบสองสตางค์ต่อแก้วต้นทุนวัตถุดิบต่อแก้วในกรณีที่ หนึ่ง สูตรแบ่ง สิบ แก้วจะอยู่ที่ เก้าบาทยี่สิบเก้าสตางค์ ถ้าแบ่ง สิบสอง แก้วต้นทุนจะอยู่ที่ แปดบาทสิบหกสตางค์ต่อแก้ว ถ้าคิดว่าขายในราคา สิบห้า บาทไม่คุ้มจะบวกราคาขายเพิ่มก็ได้ หรือจะตัดท็อปปิ้งอย่างไส้กรอกออกก็ได้ ส่วนตัวป้าป้าว่าถ้าแบ่ง สิบ แก้วเนี่ยขาย สิบห้า บาทกำไรอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะคะ หนึ่ง สูตรถ้าแบ่ง สิบ แก้วอาจจะต้องขายแก้วละ สิบเก้าถึงยี่สิบ บาท แต่ถ้าแบ่ง สิบสอง แก้วขาย สิบห้า บาท ป้าว่าน่าจะพอไหวอยู่เพราะถ้าแบ่งใส่แก้วอย่างนี้ป้าว่าเราน่าจะเน้นขายเด็กเนาะ
เพราะ
เด็กๆอาจจะมีกำลังซื้อที่ไม่สูงมาก ถ้าขายแพงไปเด็กๆอาจจะซื้อไม่ไหวอะค่ะ แต่เอาเป็นว่าในเรื่องของราคาขายเนี่ย แนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกทุกอย่างให้เรียบร้อย บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายได้เองเลยนะคะ